คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครับสวัสดีมิตรนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้มาในเกม ยากุซ่าบ้าพลังนะจ๊ะ หรือว่า Yakuza Honor นั่นเองนะคะ เกมนี้อาจจะเป็น แบ็คลิสต์ของแอดโอนะคะ หลายๆคนเคยขอแอดโอแอดโอชอบไม่เล่นให้นะ วันนี้ชูก้ามาเล่นให้นะ แล้วก็มีคนหนึ่งคนขอมานะคะ อันนี้คือแบบขอตั้งแต่คลิปแบบ คลิปเปิดตัวสมัยแอดชูก้าแบบ เปิดตัวใหม่ๆเลยนะ โอ้โห ย้อนไปดูไกลมากต้องขอบคุณมากๆนะคะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะ สัญลักษณ์ scatter เป็น เหรียญทองตัวนี้นะคะสัญลักษณ์วายเป็นลักษณะปืนไขว้กันนะคะ หรือว่าน้องปังไกไขว้กันนะ บางคำพูดไม่ได้ขออภัยนะคะ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ยากุซ่านะคะ สัญลักษณ์หน้ากาก มีมีดด้วย แล้วก็มีแจกันสัญลักษณ์ตามนี้เลย สัญลักษณ์อักษรภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ เกมนี้ดีที่มีคูณนะคะ เกมนี้ค่อนข้างเกลือนะในความรู้สึกของแอด feature วายแล้วก็ scatter 3ตัวหมุนฟรี 12 รอบนะ ซื้อได้ด้วยเกมนี้ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาซื้อหรือเปล่า เสียงแอดจูก้ายังคงเจ็บคออยู่นะทุกคน อาจจะไม่ได้แบบ เสียงสดใสร่าเริงนะ เป็นคนเสียงแบบเบาอย่างนี้ บางคนมีคนแซวนะ บอกว่าน้ำมะนาวไม่แอด โอ้โห กินยกสวนก็ไม่หายอ่ะ วันนี้แอดพกมา 18,777 จ้ะ มาเริ่มต้น bet 5ก่อนเลยแล้วกันนะคะ สัก10หมุนไป มีคนบอกแอดบ้า พกมาน้อยหรือว่าพกมามากก็หมดเหมือนกัน พกมามากเสียมาก พกมาน้อยเสียน้อยว่างั้น แอดกลัวว่าคลิปมันจะไม่ถึง5นาทีอะสิทุกคน มา มีคูณสวยๆ เกมนี้คือลุ้นสัญลักษณ์ยากุซ่าลงมาตรงแถวไหนตัวคูณก็เป็นของแถวนั้นนะทุกคนมันจะเพิ่มคูณมาให้เราเอา scatter ลงมา มีไว้สวยๆต้องได้ใช้ฟึบ ไม่ลง ก็คือยากุซ่าอยู่แถวนี้ก็มีตัวคูณลงมาเป็นคูณ6ให้เรานะ ตึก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  bet 5บ้าพลังไปแล้ว ไม่มาขอ bet 9เลย bet 9 bet แปลกๆเราไม่ค่อยได้เล่นเผื่อมันจะแตกให้เรานะ จะมาไหมจะมาหรือเปล่าขออนุญาตเปิดเทอร์โบเพื่อความว่องไว ตึ๊บ ตึ๊บไม่ลงเลยทุกคน bet นี้ค่อนข้างเกลือทุกคนไม่แนะนำไม่ทำตาม bet 20เลยแล้วกัน bet 20 50 ทีถ้าเกิดว่าไม่เข้าเราน่าจะซื้อ เกมนี้ใครปังง่ามมาแนะนำแอดด้วยนะ บางคนบอกให้แอดไล่ bet นะคะ อย่างละ10หมุน เดี๋ยวแอดมาลองนะคะเดี๋ยวแอดมาลอง วันนี้ขอตามใจสักนิดนึงก่อนนะคะสำหรับเกมยากุซ่านะ กันกันคูณ5ลงมาแล้วไม่มีตัวจ่ายนี่แย่นะอู้ bet 20จ่ายมา100ค่อนข้างเกลืออยู่หรือเปล่า สวย โอ้ไม่มีคูณคูณ1คูณ1คูณ1เท่านั้น บางคนบอกแอดว่าให้ซื้อจนกว่ามันจะจ่ายนะคะโอ้โหเราไม่ได้ทุนหนานะทุกคน เอาจริง ต้นเดือนนี้ค่อนข้างดูดเสียด้วย พกมา 10,000 วันนี้คาดหวังว่าจะได้สัก 12,000ก็ได้กำไรสักเกมละ 2,000 2,000 อะไรอย่างนี้นะไม่โลภมากนะคะ ไม่โลภมากแต่ก็โลภอยู่ โอ้โหคูณมาแค่นี้เองอะนี่ bet 20นะ ไม่ให้เกียรติ bet เราเลยผมมีวาย2ตัวต้องได้ใช้นั่นแหละ สวยคูณ4โอ้โหปันมา30หรือ50หมดนะแต่ลืมละยังไม่เข้าเลยนะ scatter เล่นตัวมากเกมนี้โอ้ลงมาทีละ1มีคูณ5ลงมาจ้ะ ขอเบิ่มเบิ่มโอ้โหไหลต่อไม่มา เกมนี้ได้แต่ลุ้นนะคะทุกคนลุ้นว่าตัวคูณจะลงแล้วก็มันโอ้โหมัน มีใครแตกกับเกมนี้มั่งอะ ยากุซ่ายากุซ่า ยากุซ่า ใช่แหละใช่แหละโอ้โหมีคูณ10ลงมาแต่ตัวจ่ายมีแค่โอ้โห คูณ6คูณ6กับคูณ5นึกว่ามันจะรวมกันนะ จริงๆทำไมเกลือขนาดเนี้ย ซื้อเลยแล้วกัน 1,500 พี่ว่างไง
やるしかねえ。
รอยสักเต็มหลังเลยนะทุกคนโอ้ scatter ซ้อน scatter หรือเปล่ามารอลุ้นกัน ไม่มา12หมุนมาดูว่าน้องจะจ่ายมาเท่าไหร่นะคะกับ bet 20นะ โอ้โหจ่ายมา25เท่านั้น โอ้โห 1,500นะ ว่าวไปแล้วกว่า7หมุนทุกคนนะงานเข้าไอชูก้าแล้วไหม 1,500นะคะ 1,500โอ้โหเอาละ ยากุซ่าเข้าว่าเกลือวะ อะไรเนี่ย
見事だ。
คิดว่าหล่อใช่ไหม 1,500นะจ่ายมา25เกินไป เกินปุยมุย bet 30เลยแล้วกันอันนี้หัวร้อนละซื้อซ้ำมา 2,250 ต้องซื้อจนกว่าจะจ่ายไหม
ああ、覚悟はできてるか。
นี่เราอย่าหัวร้อนนะชูก้าชูก้าอย่าหัวร้อนนะโอ้แต่ว่าเกินไปนะทุกคนมันจ่ายมา25อย่างเงี้ยมันไม่ได้สู้เลยอ่ะดูสิ ฟอรัวดอกที่2โอ้โหพกมาหมื่นวันนี้จะเหลือเท่าไหร่กับไปเนี่ย โอ้โหมีคูณไม่ได้ใช้นี่ น้ำตาตกในไหลลิ้นโอ้ยเกินไปอ่ะดูดิ ดอกนี้2,250นะคะดูจ่ายมา 7.50 เป้ารัวไปกว่า10หมุน11หมุนและหมุนสุดท้าย อุ้ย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 ดอกนี้คูณสวย17มาบิ๊กบึ้มมาก่อนอุ้ยอย่าเพิ่งจบมีไว้ทั้ง3ตัวต้องได้ใช้แล้วปะ โอเคสวย ยังไม่จบ
俺にかなうわけがない。
อย่าบอกนะ
<laughs> 俺の刀には
2,000กับอีก 10เราซื้อ2,250ทุกคนโอ้
情けはない。素晴らしい結果だ。
ยังคงคอนเซปต์ความเกลือนะยากุซ่าบ้าไปแล้ว ปรับ bet ขึ้นเลย bet 40 bet 40ถ้าซื้อก็ 3,000 นะซื้อซ้ำ แอดไม่มีดวงนั่นการปั่นนะทุกคนจริงๆ
ああ、覚悟はできてるか。
หลายๆคนบอกว่าคุณบัสบอกว่าปั่นแล้ว ส่วนใหญ่ผมชอบปั่นแล้วเข้าแต่ว่าเข้าแล้วไม่จ่าย อันนี้พอกันเลยนะคะอันนี้ปั่นเท่าไหร่ก็ไม่เข้า แต่ซื้อก็ยังพอได้ลุ้นนะจะจ่ายไม่จ่ายอีกเรื่องนึงโอ้โหคูณกระหน่ำ summer sale โอ้โห ตรงคูณ10ก็ไม่ลงนะทุกคน เอาละดอกนี้ถ้าไม่มาเนี่ยจูก้าน่าจะเกลือไหม อุ้ยอย่านะ แต่เกมยังไม่จบไปเพิ่งนับศพทหารนะคะเมื่อกี้หมุนสุดท้ายมาไม้สุดท้ายเลยแต่ว่า ก็ยังเกลืออยู่ดีอะค่ะทุน200กว่า ตรงนี้ขอกำไรหน่อยเกมโอ้หมุนสุดท้ายแล้ว โอ้มียากูซ่าแต่ไม่ได้ใช้ คูณ10 10เท่าไหร่เนี่ย13ไม่ได้ใช้หรอ โอ้โหไม่จ่าย หมุนสุดท้ายแล้วเพื่อนคูณ3 11โอเคบึ้มบึ้มมีวาย2ตัวต้องจ่าย ฟื้อฟื้อฟื้อคูณ34มายังไม่จบอย่าพึ่ง
雑魚が俺に勝てると思うな。 <laughs>
ภาพจำยังชัดเจน
俺の刀には情けはない。
2464 รับมาก่อนถ้าเราไม่ได้ซื้อมันก็คงจะกำไรอะแต่ดอกนี้เราซื้ออะ
見事だ。
ขาดทุนอีก 300 250โอ้โหเกินไป
よくやった。
เกินปุยมุ้ยเบ็ด50เลยแล้วกัน50หมุนไปออโต้ยาวๆ ซื้อมา3ไม้แล้วอะไม่จ่ายเลยอะ เราจะแบนยากุซ่าดีไหมทุกคน ปึ๊บ มาหน่อยเกมโอ้โห ต้องจ่ายแล้วไหม517มาก่อน ยากุซ่าพี่ว่าไงโอ้โหไม่ลง มาหน่อยเกม มาหน่อยจ้ะ โอ้โหไม่มาจ้ะ20 20อุ้ยคูณ8สวยๆ400โอเค โอ้โหไม่ลง bet 50นะคะไม่ให้เกียรติ bet เราเลยอะ มันไม่ทันใจอย่างเงี้ยเลยเลยชอบซื้ออะเอาจริงๆมีวายสวยๆโอ้โหมีวายไม่ได้ใช้ ไม่อยากรอแล้วอะ scatter ลงยากมากมาย มาซื้อสุดท้ายเลยแล้วกันนะคะกับ 3,750 เราซื้อมาประมาณ 3ไม้แล้วซึ่ง
やるしかねえ。
ไม่ได้กำไรเลยนะ ขาดทุน200 300อะไรเงี้ย แต่ไม้แรกก็คือเกลือยับยับเลยพันกว่า 1,500จ่ายมา25อย่างเงี้ย ตอนนี้ต้องจ่ายแล้วไหม ไม้ที่4แล้วนะถ้าไม้ที่4ไม่จ่ายนี่โอ้โหคงคอนเซปต์ความเกลือขนาดนี้เราน่าจะแบนยากุซ่าแล้วนะ คูณ4สวย โอ้ไหลติดติดกันหน่อยไม่ได้หรอ โอ้โหว้าวรัว ว้าวไปว้าวไป มา คูณ10โอเค500ก็ยังดี ไม้นี้ไม้นี้โอ้โหคูณ17มาสวยสวย โอ้ตัวจ่ายน้อยเหลือเกิน โอ้โหฟึบฟึบฟึบคูณ12โอเคอุ้ยอุ้ยดอกนี้จะกำไรหรือเปล่ามาหน่อยเกมโอเคโอ้ยากุซ่าไม่ลงค่ะยาโอ้มีวาย3ตัวต้องได้ใช้ฟ้า โอ้ยยากุซ่าต้องลงแล้วไหมดอกนี้กำไรทุกคนมา
これが実力の差。
ต้องซื้อติดกันถึง4ไม้
覚えておけ。 <laughs> 俺の刀には
เท่าไหร่ 8,565โอเคสวยยังคงเหลืออีก3หมุน
情けはない。
ยากุซ่าลงมาหน่อยเกม ยากุซ่าโอ้โหยากุซ่าผ่านหัวไปหลินหลิน โอ้โหไม่ลงเลย
見事だ。
แต่อย่างน้อยดอกนี้คือกำไรนะคะ8,722ซื้อไป 3,750นะไม่แย่ไม่แย่ถือว่าอย่างน้อยให้ได้ลุ้นนะคะกับยากุซ่ามันกลัวเราจะแบนเลยเนาะทุกคนจริงไหมอันนี้เราก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะวันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปถัดๆไปนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ